พิณนะครับ อาจารย์พิณนะครับ หมอพิณกำลังทำพิณอยู่นะครับ ทำจากไม้ขนุน ทำมือ ต้องเสียงดี โอ้ ถากถากนะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆ มาผ่ามา จะทำมาเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม ทำเป็นแบบนี้นะครับ พิณ พิณนะครับ พิณ ไอ้ของเก่ามันทรุดโทรม เดี๋ยวดูของใหม่ โอ้โห
ผมตี
ไม้ขนุนนะครับ ทำจากไม้ขนุน
หาอยากเลย
หลังจากฟันแล้วก็มาถากถากแต่งแต่ง ใกล้จะเป็นพิณแล้ว
ลูกพี่นี่
นักประดิษฐ์พิณ ใส่ลูกขั้น จะได้ดีดง่ายไหมเนาะ
ติดบ่แล้วมื้อนี้ ว่าแจ๋มื้อเช้าไปเปลี่ยนว่ามัน เดี๋ยวมันเพี้ยน แจ๋ โอ้โห ไปคนละทิศละทางเลย ตามเพิ่นเด็กก็ได้
มาถึงแล้ว อะไรนะ สั่งมาถึงแล้วนะครับ ของ มาถึงเรียบร้อยแล้ว ของใหม่ ของใหม่ คอนแทคพิณใหม่ ซึ่งสั่งมาถึง ของใหม่ครับ สั่งคอนแทคมาใหม่ เพิ่งส่งมาถึงเมื่อเช้า
อาหาร ตอบเข้าไป
<laughs>
มันก็ปรับเสียงมาแล้ว
ยังปรับไม่ได้
กระดุมปรับเสียงมาแล้วตรงมันคือเสียงแหลมไปเลย
ของใหม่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  พิณก็ทำใหม่ เทสเสียงของใหม่
หมุนไปมา